ต้นทุนชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน ความฝันในการมีบ้านที่คงทนแข็งแรงสำหรับบางคนจึงไกลเกินเอื้อม อย่างเช่นครอบครัวของน้องมานิดาแก้วส่องศึก ที่อาศัยยุ้งข้าวเก่าของเพื่อนบ้านเป็นที่พักพิง โดยอยู่ร่วมกับพ่อซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง ย่าที่สายตามองไม่เห็น และพี่สาวผู้บกพร่องทางการเรียนรู้ เมื่อวันฟ้าเปิดมาถึง คณะครูโรงเรียนบ้านซับเปิบได้ออกเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน พบเห็นปัญหาดังกล่าว
พอเยี่ยมเด็กแล้วพอกลับไปโรงเรียนก็ได้คุยกับคณะครูได้ส่งเรื่องไปที่ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ เพื่ออยากได้ บ้านแล้วก็สิ่งของที่จำเป็น ให้กับน้องและก็ ครอบครัวนะคะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ตอบรับและดำเนินการสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวน้องมานิดา เพราะเห็นถึงความสำคัญของการมีบ้านที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัย และช่วยให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
ขอขอบคุณธนาคารธอสนะคะ ที่มอบบ้านหลังใหม่ให้หนูและครอบครัว หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน จะดูแลพ่อและย่าเป็นอย่างดีค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลย ปลาบปลื้มใจ เหมือน เหมือนเทวดามาโปรด
นอกจากนี้ ธอส.ยังให้การสนับสนุนโรงเรียนบ้านซับเปิบ จังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่มเติม ทั้งปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน มอบคอมพิวเตอร์ และรถรับส่งนักเรียนบ้านไกล หรือเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ด้านการเรียนรู้อื่นๆ อันจะช่วยสร้างสังคมไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์